เจ้าชายราหุลเกิดมาก็ไม่เคยพบพระบิดา จวบจนกระทั่งพระบรมศาสดาตรัสรู้แล้ว และได้เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสดุ์ ในการเสด็จครั้งนี้พระนางพิมพาพระชายาไม่ยอมออกมาเข้าเฝ้า เช่นคนอื่นๆ พระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปโปรดที่พระตำหนัก เมื่อได้พบพระนางก็เข้ามากอดพระบาทร้องไห้รำพันด้วยความเสียใจนั่นเอง พระองค์จึงได้ตรัสสอนให้ดำรงสติไว้ พร้อมแสดงธรรมเทศนาจนพระนางได้บรรลุพระโสดาปัตติผล อารมณ์แห่งความข้องใจที่คิดว่าถูกทอดทิ้งก็หมดไป จึงกราบขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินพระองค์ไว้ ต่อมา พระนางพิมพาก็ได้ออกบวชจนสำเร็จอรหันตผลเช่นเดียวกัน ส่วนพระราหุลนั้น ในวันที่ 7 แห่งการเสด็จกรุงกบิลพัสดุ์ของพระพุทธเจ้า พระนางพิมพา หรือพระราชมารดาได้รับสั่งบอกให้ราหุลราชกุมารทราบว่า พระพุทธองค์คือพระบิดา ให้ตามเสด็จไปขอพระราชสมบัติในฐานะทายาทผู้สืบสันติวงศ์ พระราชกุมารเมื่อไปพบพระพุทธองค์ก็บังเกิดความรู้สึกรักใคร่ในพระบิดา มีพระทัยยินดีจึงเฝ้าเจรจาต่างๆ นานา จนมิได้ทำตามคำสั่งพระมารดา ครั้งนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จกลับไปที่พัก จึงตามไปและได้ทูลขอตามพระที่มารดาสั่งไว้ พระบรมศาสดาเมื่อได้สดับดังนั้น จึงทรงดำริว่า ราหุลกุมารปรารถนาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระบิดา ถ้าตถาคตจะให้ขุมทองแก่เธอแล้ว ก็จะเป็นสิ่งชักชวนให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน มีพระทัยยินดีจึงเฝ้าเจรจาต่างๆ นานา จนมิได้ทำตามคำสั่งพระมารดา ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จกลับที่พัก จึงตามไปและได้ทูลขอตามที่พระมารดาสั่งไว้ พระบรมศาสดาเมื่อได้สดับดังนั้น จึงทรงดำริว่า ราหุลกุมารปรารถนาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระบิดา ถ้าตถาคตจะให้ขุมทองแก่เธอแล้ว ก็จะเป็นสิ่งชักนำให้วนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ด้วยเป็นสิ่งหาสาระแม้สักนิดหนึ่งก็หามิได้ อย่ากระนั้นเลย เราจะมอบอริยทรัพย์อันประเสริฐสูงสุดในพระพุทธศาสนานี้แก่เธอ ซึ่งจะทำให้เธอเป็นโลกุตตทายาทสืบสกุลในพุทธวงศ์นี้สืบไป ครั้นแล้วจึงตรัสสั่งให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้ แต่เนื่องจากขณะนั้น ราหุลราชกุมารมีพระพรรษาเพียง 7 ปี ยังไม่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ พระสารีบุตรจึงทูลถามถึงวิธีบวช พระบรมศาสดาจึงตรัสให้ใช้วิธีติสรณคมนูสัมปทา คือการเปล่งวาจาถึงไตรสรณคมน์ ด้วยวิธีบวชดังกล่าว พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และวิธีนี้ก็ใช้เป็นการบวชเณรมาจนทุกวันนี้